ติดตามสถานการณ์ที่ประเทศรัสเซียขณะนี้เกิดเพลิงเผาผลาญฐานเติมน้ำมันเชื้อเพลิง เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ของรัสเซียข้างๆสนามบินอังเกล น่าจะเป็นช่วงเช้ามืดยูเครนส่งกามิกาเซ่เข้าไปโจมตี เขาเรียกว่าหลักสูตรจระเข้ฟาดหาง เล่นแม่งทุกจุดทุกดอก อะไรอยู่ตรงไหนบริเวณใดที่เกี่ยวเนื่องด้วยวัตถุดิบที่เอาไปใช้ในสงครามจำเป็นต้องโจมตี อย่างเช่นจุดนี้บริเวณนี้ ตอนเช้ามืด โจมตีพร้อมกันกับสนามบินไบอัน ก็ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และรูปแบบการรบประเทศที่มีกำลังน้อย อาวุธน้อย สามารถย้อนศรเข้าไปโจมตีประเทศที่มีอาวุธมากกว่าทหารมากกว่า ถือว่าเป็นบทเรียนหลายฝ่ายจะมองข้ามไปได้ นี่เป็นยุทธศาสตร์การรบของยูเครน ส่วนสนามบินเติมน้ำมันเชื้อเพลิงทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์อังเกลที่ซาราตอฟยังไม่สามารถตรวจพิสูจน์ได้ ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้ว่ามันเสียหายมากน้อยเพียงใด นี่เป็นผลงานการเข้าไปโจมตีของกองทัพยูเครน